ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะว่าการทำอะไรที่มันมีความท้าทายเนี่ยเราจะต้องสร้างเป้าหมายนะเพราะว่าเป้าหมายคืออะไรคะมันเหมือนเข็มทิศที่จะคอยนำทางให้เรามุ่งไปข้างหน้าถูกบ่ล่ะถ้าเราไร้ซึ่งเป้าหมายแล้วนะก็เหมือนการเดินทางซึ่งอะไรนะเหมือนเรือเนาะที่แล่นไปอย่างไร้ทิศทางนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาสร้างเป้าหมายกันนะเป้าหมายในการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะการสร้างเป้าหมายเนี่ยจะต้องเป็นเป้าหมายที่มี4คอนเซปต์นี้นะคะก็คือ1ชัดเจนวัดผลได้ต้องเป็นตัวเลขนั่นเองนะคะถ้าชัดเจนแต่ไม่เป็นตัวเลขบางทีมันก็วัดผลบ่ได้ล่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นอยากเก่งภาษาญี่ปุ่นเอาอะไรมาวัดเอาไม้บรรทัดที่ไหนมาวัดวัดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นดัชนีชี้วัดยกตัวอย่างเช่นอยากสอบ N5 ให้ได้แบบนี้นะอ่ะเริ่มมีอะไรที่วัดผลได้แล้วอยากเก่งเฉยๆไม่ได้นะคะเพราะเก่งมันกว้างมากๆเลยเนาะแล้วก็ข้อ2ค่ะทุกคนไม่ไกลตัวนะคะก็คืออย่าไกลเกินเอื้อมหรือว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยนะมันเรายังไม่ได้เลยเลยคิรางนะก็ยังไม่ได้นะเสียงโรมันจิก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นแบบคล่องปรื๊ดคล่องปรื๊ดให้ได้ในเร็ววันมันก็ไกลตัวเกินไปนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราจะต้องไม่ไกลตัวด้วยนะคะตัวเราปัจจุบันอยู่แค่ไหนก็ขยับไปอีก step หนึ่งอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าเป้าหมายนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นจริงจับต้องได้ด้วยเนาะไม่ใช่ว่าไกลเกินเอื้อมนะถ้าเกิดเราเซตเป้าหมายไปไกลเกินเอื้อมมันก็จะทำให้เราท้อแท้นะคะแล้วสุดท้ายต้องมีกรอบเวลาที่กำหนดด้วยนะคะเพราะว่าเวลาจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถประเมินได้นะแล้วก็วัดผลได้กลับไปที่ข้อ1เหมือนเดิมเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะนี่ตัวอย่างที่1เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ดิคลิปที่แล้วเสียแต่แชร์ไปแล้ววันนี้ก็จะแบบเบาๆนะคะยกตัวอย่างเป้าหมายที่1เนาะเขียนฮิรางานะให้ได้ภายใน46ตัว46ตัวภายในเท่าไหร่1เดือนชัดเจนมากนะเดือนหนึ่งมี30วันเขียนฮิรางานะให้ได้46ตัวก็วันละตัวเศษๆนะคะเขียนไปโดดไปก็ยังพอได้นะคะประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็วัดผลได้ด้วยเนาะก็คือใน1เดือน1เดือนมาลุ้นกันนะคะถ้าทำได้ก็หมูกระทะแบบมื้อใหญ่ๆสักมื้อหนึ่งให้รางวัลตัวเองแบบนี้เนาะอ่ะอันนี้ตัวอย่างที่2ข้ามไปแล้วกันเนาะเพราะว่าวันเนี้ยเจแต่อยากจะมาชวนทุกคนสร้างเป้าหมายเป็นของตัวเองนะคะอันนี้ตัวอย่างที่4ไปต่อไปต่อนะคะเดี๋ยวตัวนี้นะเดี๋ยวเสียแต่จะให้ทุกคนสามารถที่จะ copy หน้านี้หรือว่าแคปหน้าจอหน้านี้ไปได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองเขียนเป้าหมายของฉันลงใน3บรรทัดนี้เนาะเขียนให้มันชัดเจนนะชัดเจนมีตัวเลขวัดผลได้แล้วก็อย่าไกลตัวเราเกินไปนะคะพอมันไม่ไกลตัวเรามันจะทำให้เราสามารถทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงได้แล้วก็อย่าลืมตีกรอบเวลานะ กรอบเวลาง่ายๆ อย่างยกตัวอย่างกลับไปตัวอย่างที่ 4 นะ ฝึกสำนวนสำเร็จรูปนะ ใน 1 เดือนให้ได้เท่าไหร่ 50 ประโยคแบบนี้นะ ก็มีกรอบเวลาที่ 1 เดือนเป็นตัวชี้วัดนะ แบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเหมือนเป้าหมายที่ 3 ที่บอกว่าอยากได้คำศัพท์ คำศัพท์อะไรล่ะ คำศัพท์ N5 นะ กี่ตัว 100 คำ เวลาเท่าไหร่ 1 เดือนอ่ะก็พอได้นะวันละ 2-3 คำก็พอได้อยู่ล่ะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะหน้าที่ของทุกคนก็คือนี่เลยนะคะ ไปเคลียร์เป้าหมายของตัวเองนะ วันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคนนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ 1 แล้วกันนะคะ ให้ทุกคนนับหนึ่งใหม่ไปพร้อมๆกับเซไตนะคะ วันนี้เดือนที่ 1 ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะคะ ว่าเดือนนี้เราอยากได้อะไรเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นบ้าง สั้นๆนะ ชัดเจนวัดผลได้ไม่ไกลตัวเป็นจริงได้แล้วก็ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเซไตจะมาแชร์นะคะ ว่าเป้าหมายของเซไตในเดือนนี้นะ เดือนที่ 1 เนี่ยเซไตจะแชร์ความรู้ภาษาญี่ปุ่นให้กับพวกเราในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เซไตก็จะใช้คอนเซปต์นี้เหมือนกันนะคะ ชัดเจนวัดผลได้ไม่ไกลตัวเป็นจริงได้ในเวลาที่กำหนดแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่วันถัดไปนะจ๊ะ それでは บ๊ายบาย ไปแล้ว。